รถเข้าใหม่สภาพนางฟ้ากับเจ้าคันนี้เลย Mazda สาม Spirit Sedan นะฮะเกียร์ออโต้ปี สิบสอง คันนี้รถเดิมๆ สวยมาก ขายเท่าไหร่พี่แนนคันนี้
คันนี้นะคะราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทสูงสุด เจ็ด ปีเลยนะคะ และที่สำคัญแถมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปีไปเต็มๆเลยค่ะ
รถสวยมากเลยพี่แนน
เรามาดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ
หนึ่งจุดหก เบนซินนะฮะ Duo Overhead Camshaft สิบหก วาล์วดูฮะ ซอกสวยๆ แบบนี้ น้ำยาครบๆ ครับผม
เครื่องเดินนิ่งๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะคะ
นี่ฮะ เบาะหนังสีดำนะฮะ ใหม่ๆ ตึงๆ เลย ดูแดชบอร์ดสวยๆ ครับผมพร้อมเครื่องเล่น เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ฮะพวงมาลัย multifunction
ไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโล แอร์แบ็กคู่นะคะ
คุ้มค่ามากเลยพี่แนน นี่เบาะหลังตึงๆ เลย
และที่สำคัญเบาะหลังพับได้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ